สวัสดีครับ เพื่อนรักนักการเกษตร ผู้รักความยั่งยืนและความก้าวหน้าด้านการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ อยู่ที่หมู่ 8 บ้านซัมเบงตำบลกะแซง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหรือที่นี่รู้จักกันดีว่าทุเรียนภูเขาไฟ วันนี้มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร หรือที่เราเรียกกันว่าสามเกลอ Worldplant วันนี้ครับ เรามาดูกันที่นี่ว่าเจ้าของสวนนั้นเพิ่งใช้เมื่อปี 2564 ในการบำรุงดูแลรักษาต้น จนได้รับผลผลิตเป็นอย่างไรนั้นมาสอบถามกับทั้งสองท่าน ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ครับ สวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม เจ้าของสวนแห่งนี้มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
วรรณภาแก้วอุดมค่ะ ชื่อเล่นว่าพี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยนะครับ อีกท่านหนึงครับ
ชื่อกชกรแก้วอุดมค่ะ เกตค่ะ
แก้วอุดมเกตนะครับ
ค่ะ
น้องเกดนี่เป็นอะไรกับ
เป็นลูกสาวค่ะ
ลูกสาวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ร่วมกันดูแลสวนแห่งนี้
ใช่ค่ะ
สวนแห่งนี้เป็นสวนทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ หมอนทองค่ะ
จำนวนกี่ต้นครับเนี่ย
มันจะมีตั้งแต่อายุ 5 ปี 4 ปี แล้วน้องสุดคือ 2 ปีค่ะ
อ๋อที่นี่มี5 ปีด้านนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
4 ปีด้านนั้น
ค่ะ
และก็2 ปีด้านท้ายนู่น
ใช่ค่ะ
5 ปีสักกี่ต้นครับเนี่ย
5 ปีประมาณ 140 ต้นค่ะ
5 ปี140 ต้น4 ปีแล้วครับ
4 ปี 160 ค่ะ
และ2 ปีแล้วครับ
205
250 ค่ะ
250 ตอนนี้4 ปีให้ผลแล้วยังครับ
ปีนี้จะหัดให้เขา
ปีนี้จะเริ่มเข้าปีนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่อายุ4 ปีเข้าปีนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
5 ปีนี้น่าจะให้ผลมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เคยให้ผลมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ผมเว้นไว้ก่อน มีต้นทุเรียนอายุมากกว่านี้มีไหมครับ
มีค่ะ
มีกี่ปีครับ
8 ปีค่ะ
8 ปี
ค่ะ
อยู่บริเวณนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ จะอยู่อีกแปลงหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อีกแปลงหนึ่งนั่นกี่ต้นครับ
ใช่ค่ะ 160 ต้นค่ะ
160
160 ต้น8 ปี
ใช่ค่ะ
ผมจะถามว่าเริ่มรู้จัก คู่หูมหัศจรรย์ ได้อย่างไร
เริ่มรู้จักใช่ไหมคะ
ครับ
ลองศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เห็นเขาเหมือนช่างนนท์นะคะ แปลงเขาเหมือน
แล้วก็ดู
ใบเขามันสวย
ในอันนั้นด้วยไง
แล้วก็ดูในเฟซบ้างอย่างนี้แล้วก็เด้งมาในหน้าเฟซอะค่ะ
อ๋อ
ก็ติดตามคลิปตลอด
ค่ะแล้วก็เลยลองดูไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีแต่คลิปของ อันนี้เลย ก็เลยเลือก เพื่อทักไปถาม เพื่อสั่งมาใช้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเกดครับแล้วตอนหลังจากที่เราไปดู Facebook ไปดูอะไรแล้วเนี่ย เราตัดสินใจอย่างไรครับในการที่จะเริ่มใช้
ไม่ได้ตัดค่ะอาจารย์เพราะว่าพี่จะเป็นคนแบบสั่งเลยค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์
คือไม่ต้องลองเอามาใช้เลย
เอามาใช้เลย
ค่ะ อาจารย์สั่งมาเลย
ไม่ทดลองด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้เลยค่ะ
เอามาใช้เลย
คือมันฟันธงได้แล้วไงว่าเราจะเอาก็คือสั่งมาเลยค่ะอาจารย์สองลังแรกขึ้นมาเลยจาก
ก่อนหน้านั้นน่ะเราดูแลสวนของเราโดยใช้อะไรมาครับ
ก็ใช้ยาตามตลาดนี่นะคะอาจารย์แต่
ยาตามตลาด
ค่ะก็พวกของเขาแก้วมากแต่เราก็ไม่ได้เน้นพวกส่วนมากจะไม่ได้เน้นพวกยาแข็งนะคะอาจารย์
ครับ
คือเราจะมีแต่ป้องกันเราจะไม่รักษานะคะอาจารย์สวนอยู่นี่คือจะดูแลแบบว่า เราจะฉีดป้องกันไว้เลยนะคะอาจารย์ไม่ใช่ให้มันเข้าระบาดแล้วเราถึงมารักษามันรักษายากนะคะอาจารย์
อ๋อก็หมายความว่าในก่อนที่จะมาใช้คู่หูเนี่ย
ค่ะ
เราก็ใช้ตัวอื่นเข้ามาก่อน
ค่ะใช้ตัวอื่น
ค่ะ
ในการบำรุงดูแลรักษา
อยู่ค่ะ ค่ะก็ดูแลมาเรื่อยๆอยู่
ค่ะ
ครับดูบำรุงดูแลรักษามา
ค่ะ
แล้วในไอตัวที่เมื่อก่อนมันอายุ4ปีเนี่ยนะครับมี140ต้นถูกไหมครับ
ค่ะ
อายุ8ปีมี160ต้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่มันอายุ7ปีก็มาเจอกับคู่หู
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตอน5ปีตอน4ปีก็มาเจอกับคู่หู
ค่ะ
ถูกไหมครับเราจะพูดแค่นี้ก่อนที่มีผลผลิต
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะเขามีลักษณะท่าทางอย่างไรตอนที่เรายังไม่ได้ใช้คู่หูนะครับ
มันก็คือสวยอยู่แต่มันก็ใบมันจะไม่มันเงาแบบนี้นะคะอาจารย์
ครับ
สังเกตดูแต่ว่าใบเราก็รักษาดีอยู่ แต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้นะมันจะแตกต่างมากเลยนะ
ครับ
ค่ะก็เลยแบบว่าไม่ต้องลองคือใช้เลย ค่ะก็คือตัดสินใจเลยค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับก็หมายความว่าเราเริ่มใช้ครั้งแรกเดือนอะไรครับ
เดือนพฤษภา
พฤษภาปี64ก็หมายความว่าตอนนั้นเก็บลูกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ฟื้นสภาพ
ฟื้นสภาพเราก็ฟื้นสภาพไอ้ตอนที่7ปีเราก็เริ่มใช้ถูกไหมครับ5ไอ้4ปีเราก็เริ่มใช้ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพื่อฟื้นสภาพเพราะเขาให้ผลผลิตแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราฟื้นสภาพยังไงครับในการที่นำเอาคู่หูไปใช้ฟื้นสภาพ
ฉีดลงดินค่ะอาจารย์ฉีดลงดินก่อนสองซองแล้วก็2 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร
2 ซอง 2 ขวด
ค่ะ
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
ใครเป็นคนฉีดครับ
คนนี้ค่ะ
ค่ะ
คนนี้
กับลูกกับช่วยกันนะคะกับแม่นี่แหละ
กับแม่นี่นะ
ค่ะ
น้องเกดครับตอนนั้นที่เรา ใช้อัตราส่วนเนี่ย2 ซอง 2 ขวดถูกไหมครับน้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ น้ำ 1,000 ลิตร
ค่ะ
เราฉีดลงดิน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นมาฉีดลงดินก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
และต้นเนี่ยได้ฉีดไหมครับ
ฉีดค่ะ
ฉีดค่ะ
ฉีดด้วย
ค่ะ
ค่ะ
คือฉีดลงดินกับฉีดต้นไปเลยพร้อมๆกัน
คนละวันค่ะอาจารย์
คนละวันค่ะ
คนละวัน
ค่ะ
อ๋อ วันแรกเราฉีดลงดิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ตื่นมาเราก็ฉีดใบ
ใบ
อีกวันก็ฉีดใบ
คือ ค่ะอันนี้ก็
ค่ะ
อ๋อ
น้ำอันนี้ซองอันนี้ลิตรหนึ่งน้ำ1,000 ลิตรทางใบ
ถ้าทางดินน่ะตอนที่วันเราฉีดวันแรกอ่ะ
สอง
2 ซอง 2 ขวด
ค่ะ
น้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
ค่ะ
พอตอนเช้ามาเราก็เป็น1 ซอง 1 ขวดน้ำ1,000 ลิตรเพื่อฉีดต้นมันฉีดใบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุเรียนของเราที่อายุตอนนั้น5ปีถูกไหมครับ
ค่ะ
4 ปีกับ
คือทั้ง
7 ปี
เราล้างต้นแล้วก็ใบค่ะอาจารย์ฉีดให้ทั่วทั้งตามกิ่งหมดเลย
โอ้
คือให้สะอาดเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
สะอาดเลยนะครับแล้วก็ พอเราฉีดไปกี่ครั้งครับกี่วันครั้งจำนวนความห่างระยะห่าง
7 วันค่ะ 7วันก็มาฉีดทางใบอีก
7 วัน
7วันฉีดทางใบ
ทางดินเราฉีดครั้งเดียวก่อนค่ะ
ทางดินฉีดครั้งเดียว
ค่ะ
ค่ะ
พออีก7วันก็มาฉีดทางใบ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นทางใบของเราเนี่ยนะครับ7วัน7วันไปกี่ครั้งครับ
7วัน
สามครั้ง
ประมาณ3 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
3 ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
เปลี่ยนแปลงคือ เป็นสีบอนกดแล้วก็เป็นใบใหญ่ใบหนา ใครผ่านไปนะอาจารย์ก็ต้องจอดดูเลยรถนะคะว่าเอาอะไรมาฉีด
เลยครับ โอ้ย
เราก็ดีใจอยู่ว่าพ่อเราสังเกตต้นทุเรียนเราไงว่าเราเข้ามาดูนี่ มันแตกต่างมาก เพี้ยอะไรพวกแมลงพวกอันนี้คือไม่มีเลย
เลยครับ
ค่ะสังเกตดูนะ3
ค่ะ
ครั้งน่ะ
3ครั้งนะฮะ
ถึงบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มาก
ใบเขียวมรกต
ค่ะ
และมีอะไรอีกครับที่เราเห็น
ต้นพวกหนอนพวกอันนี้คือไม่มีต้นสะอาดค่ะอาจารย์สังเกตดูต้นสังเกตดูนี่ไม่มีเลยค่ะ
ครับ
พวกเชื้อราพวกไฟท็อปอันนี้คือไม่มี
ไม่มีแต่ต้นสะอาดมากนะครับที่ผมเห็นด้วยตาเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะนั่นเลยค่ะอาจารย์ปกติทุเรียนน่ะถ้าเราเข้าสวนน่ะบ่าย 3บ่าย 2เนี่ยมันจะนอนแล้วเนาะค่ะทุเรียนแต่ถ้าเราใช้อันนี้คือดูสิมันยังตั้งมันไม่นอนสังเกตดูค่ะ
ใบมันจะนอน อ๋อ
คือเราเข้าสวนนี่จะสังเกตค่ะ
ครับ ก็หมายความว่าไอ้ความสดชื่นที่เขาเรียกว่าความสดชื่นถูกไหมครับเข้าสวนมาแล้วมาสดชื่นแตกต่างกับครั้งก่อนๆมันเหมือนกับตลอดเวลาไม่มีใบซบใบเซา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่ซบไม่เซาไปด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ซบไม่เสาค่ะ
<laughs> ต่อครับผมว่าอย่างนี้ว่า หลังจากที่7วันครั้ง7วันครั้งแล้วเราเห็นสภาพอย่างนี้แล้วเนี่ย พอถึงเวลามันก็เข้าไปกี่วันครับตอนนี้ระยะห่างที่เราระยะความถี่เราเริ่มฉีดยังไงต่อครับ
ก็7 ถึง 10ค่ะอาจารย์ก็ดูก่อนว่าถ้าใบเขาอันนี้ก็10 วันแต่ปกติช่วงนี้คือ7 วันค่ะอาจารย์วันที่8คือเราฉีดเราพ่นเลย
อ๋อนับไป7วันพอวันที่8ก็พ่น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับพอหลังจากที่ใช้การฟื้นฟูสภาพต้นถูกไหมครับในเดือนพฤษภาที่เจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
ฟื้นฟูสภาพต้นเสร็จแล้วพอมันจะไปเข้าสู่ช่วงดอกนะ เรามีกระบวนการวิธีการทำยังไงอีกครับ
ก็คือสะสมค่ะอาจารย์ช่วงนี้คือเราต้องเริ่มสะสมไปเรื่อยๆ
ในเดือนพฤศจิกาธันวามกรานั้นเราทำยังไงกับเขาครับ
ก็พ่นปกตินะคะอาจารย์แล้วก็ปุ๋ยเราก็เริ่มใส่ พ่นปกติคือ7 วัน7 วันทีนี้เราก็ถ้ามีเพี้ยมีนี้เราก็ใส่ยาเพี้ยแต่ถ้าไม่มีเราก็สลับครั้งไม่ใส่
ไม่ใส่
คือใส่แต่อันนี้เขา2 ตัวนี้
ก็ใส่ยาเพี้ยไปในนี้เลยอย่างนี้แหละ
ผสมค่ะอาจารย์
ผสมไปในนี้เลยนะฮะ
ค่ะถ้าคือสลับครั้งครั้งนี้เราใส่ครั้งหน้าเราก็ไม่ใส่เราก็สีแค่คู่หู2นี้
อ๋อก็คือ
ปันเราก็ประหยัด
ประหยัดไป
ยาไปด้วย
คือตอนนั้นพอตอนทำดอกก็ยังใช้สูตร1ขวด1ซองอยู่
ค่ะ
ทำดอกจะเป็นซองครึ่ง
อันนี้2 ขวด
อ๋อ ครับพอตอนที่เปิดตาดอกนั้นเราใช้สูตรอะไรนะครับ นี่เวอร์ไคโตซาน2ขวด
ค่ะอันนี้ซองครึ่ง
ซองครึ่งไคโตซาน2ขวด
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ครับผม อันนี้เปิดตาดอก
ค่ะ
ช่วงเดือน
ปลายพฤศจิกาค่ะ
ปลายพฤศจิกานะครับ
ปลายพฤศจิกาธันวานี่แหละค่ะ
ธันวาเนี่ยครับต้นเดือนธันวา
พอเราเห็นไข่ปลาตาปูมันเราก็ฉีดบำรุงไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์
ก็สูตรนี้เลย
ถ้าสูตรนี้เราก็ลดลงอีกค่ะคือเราก็ เอาอันนี้ซองอย่างละอันนี้ก็ลิตรอันนี้ซองค่ะทีนี้อาจารย์ถ้าเห็นออกมาแล้วค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นไข่ปลาตาปูก็เหลือ1ซอง1ลิตรถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็พ่น
พ่นไปเรื่อยๆ
โดยใช้คนพ่นหรือว่าเราใช้เครื่องมืออะไรพ่นครับ
อันนี้แหละค่ะคนพ่นนี่แหละค่ะพ่น
คนพ่นค่ะ
เดินสายยางนี่แหละครับ
เองเลยค่ะ ค่ะจับสายยางพ่นเลยค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ จับสายยาง
อ๋อบอกอ๋อเหรอฮะ
พ่นเอง ค่ะ
ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นครับผมขอพาดผ่านมาเลยนะครับผ่านมาที่ว่า พอเก็บผลผลิตนะครับ ไอ้ต้นนี้เมื่อก่อนนั้น4ปีที่4ปีอายุ4ปีเนี่ย140ต้นเนี่ย มันติดลูกสักกี่ต้นครับ
มันหมดทุกต้นเลยค่ะอาจารย์ไม่ติดตั้งที่อันที่เราซ่อมนอกนั้นออกหมดเลย
ไอ้140ต้นนี่ติดทุกต้นเลย
ค่ะเฉลี่ยอยู่แค่เราเฉลี่ยเอามันก็มีประมาณ60-70เราก็เอาอยู่แค่50ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
50ผล
ค่ะต่อต้น
ต่อต้น
ค่ะ
และไอ้ที่ต้นอายุ7ปีตรงนู้นล่ะครับแปลงนู้นล่ะครับ
มัน
อันนั้น160ต้นถูกไหมครับ
ค่ะประมาณถ้า ที่เป็นลูกประมาณ150ค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นลูก150
150ต้นแล้วเฉลี่ยอยู่70
70ผลต่อต้น
ต่อต้นมันก็มี80 90นอกนั้นคือเฉลี่ยเอาอยู่แค่70พอ
โอ้โห อันนี้เฉพาะที่ให้ผลผลิตถูกไหมครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
แล้วการบำรุงของเรามานะก่อนหน้านั้นนะที่ตอนที่เขา4ปีเขาให้ผลผลิตกี่ตันครับตอน140ต้นนะ
15 ตันค่ะ
อันนี้ให้15ตัน
ค่ะแปลงนี้คือหัดเอาปีแรกนะคะ
ก็หมายความว่าที่เขาออกว่าตอนที่เขาอายุ4ปีนะใช่ไหม
ค่ะ
ออกครั้งแรกเลย เสร็จสิ้นพฤษภาได้กี่ตันนะครับ140ต้น
15 ตันค่ะ
15 ตันค่ะ
15ตันโอ้โหท่าน
มันจะมีอยู่4 ถึง 7 กิโลค่ะอาจารย์ลูกเขาน่ะ
เหรอครับ
ขนาด50ลูกนะคะอาจารย์ลูกเขา4 กิโล5 กิโล6 ถึง 7 ลูก7 กิโลค่ะอาจารย์ค่ะ
7 กิโลต้น ไอ้แปลงนั้นที่7ปีน่ะ
ค่ะ
มัน160ต้นถูกไหมครับ
ค่ะ
มันออกกี่ต้นนะเมื่อกี้
150ค่ะอาจารย์
ออก150 ต้นนะครับโอ้ยทำไมอีก10ต้นไม่ออกล่ะครับ
ค่ะ มันจะมีซ่อมไงมันจะมีพวกซ่อมค่ะซ่อมไว้ค่ะ
อ๋อซ่อมไว้ แล้วตรงนั้นเขาได้กี่ตันครับ7ปีนะ
มันรวม2แปลงนี้มัน45 ตันค่ะอาจารย์
โอ้ย
เพราะว่าอันนี้มัน15ตันนั้นมันก็ต้อง25 26 ตัน
25 26ตันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รวม2แปลง45ตัน
ค่ะ
แล้วความสวยงามของผลของลูกทุเรียนเป็นไง
สวยค่ะอาจารย์เปลือกบาง
เปลือกบาง
ค่ะเนื้อนี่เหลืองขนาดใต้นั้นยังมาสั่งเลยว่าเอาสวนนี้นะเขาส่งไปให้คนใต้กิน
อ๋อเหรอครับ
ค่ะเพราะว่ามันแห้งแล้วก็เปลือกบาง เนื้อน่ะเนื้อสวยค่ะอาจารย์คือตัดแค่ 100 วันนะ
ครับ
เขามาตัดนะเราก็ได้
โอ้โห
มันจะแก่เร็วมาก
แล้วก็เรื่องวิธีการดูแลรักษาพวก2 ปี 3 ปีนั่นเราดูแลยังไงครับ
ก็พ่นอันนี้แหละค่ะอาจารย์
นะครับ
อันนี้เนี่ยเราใช้เราก็พ่นไปด้วยกันเลยมันจะโตเร็วมากพวกเชื้อราพวกอันนี้ไม่มีเลย
ต้นเล็ก
ไม่มีเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
2ปี 3 ปี 4 ปี
อันเดียวกันหมดต้นนี้จะสะอาด
ใช้แบบเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลย
แบบเดียวกันค่ะ
แล้วก็ต้นสะอาดก็ดูออกเลยแล้ว
ค่ะ
เขามีความสูงแตกต่างกับสวนอื่นๆไหมครับเช่นว่า2
ค่ะ
ปีของเราเนี่ยสูงกว่าต้น2 ปีเจ้าอื่นไหมครับ
มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่อาจารย์แต่ว่ามันดูสังเกตดูของเรามันจะไปคนละแบบเลยแต่ของเขามันก็สูงเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่ายังไงมันไม่สวยอะนะอาจารย์คือเราก็ไม่ใช่ว่าจะยอแต่ของเรานะแต่ว่าเราไปดูเรารู้เลยนะ
ทรง
ทรงแล้วก็ใบมันจะคนละใบเลยค่ะอาจารย์
อ๋อ
ไปกำดูอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าเขาขาดอะไรของคนอื่น
อ๋อเหรอฮะ
แต่ของเราเรารู้เลยนะกำดูนี่ ค่ะคือเขาพอไปแล้วไง
ก็คือกำดูก็รู้ว่ามันไม่กรอบไม่
ค่ะรู้ค่ะอาจารย์รู้ค่ะ
ถูกไหมครับมันมีความยืดหยุ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเขาเรียกว่าใบมันมี
คืออันนี้คือเขาตอบโจทย์มากเลยโครงสร้างอะไรต้นสะอาดอันนี้มันยังไงล่ะอาจารย์คือมันเต็มร้อยเลยนะคะอาจารย์ถึงได้เปิดใจว่าไม่ต้องลองคือใช้เลย
นะ
ตัวนี้น่ะ
ปีเนี้ยหลังจากพฤษภามาเนี่ย ตอนนี้เริ่มบำรุงเนี่ยมีกี่แปลงที่จะให้ผลผลิตบ้างครับ
นี่แหละค่ะนี่คือ
มีไอ้4 ปีนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะปีนี้ว่าจะจัดหมดเลยค่ะอาจารย์จะเอาหมดเลย
จะใช้จริงจัง
300นี่ค่ะ
ครับ
คือเราจะเอาลูกหมดเลยปีนี้
ก็จะมี4 ปี
มา5 ปีแล้วก็ 8 ปีแต่3
5 ปีแล้วก็ 8 ปี
ปีน่าจะได้เป็นบางต้น
โอ้โห
ค่ะ
3 ปีที่อยู่ในสวน
มะยงชิด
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 ค่ะ
ก็เตรียมที่จะให้ผลผลิตเหมือนกัน
มะยงชิดนั่น ใช้ตัวนี้ด้วยกันเนาะลูกเขานี่ โต
เหรอครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ลูกค้านี่ติดใจเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ใช้อันนี้ฉีดพ่นนะ
รสชาติ
รสชาติหวานเปลือกบางแล้วก็โตมะยงชิดน่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แค่เราโฉบไปหรือว่าพ่นอย่างจริงจัง
ก็เอาอันนี้ใช้เหมือนกันเวลาเราฉีดทุเรียนเราก็พ่นไปด้วยกันมันอยู่ด้วยกันไง
เหรอครับ
ช่วงดอกช่วงอันนี้มันก็ได้กินไปด้วยกันหมดเลย
โอ้แล้วก็หมายความว่าอาหารก็เต็มทั้ง2,000เลย
ค่ะ
ทั้งมะยงชิดทั้งทุเรียน
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
เห็นความแตกต่างอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เมื่อกี้ยืนกันอยู่ดีๆครับแล้วก็ปรากฏว่าเผอิญฝนมันตกก็มีการลื่นกันอะไรนิดหน่อยก็ขอนั่งดีกว่านะครับสิ่งที่เห็นชัดเนี่ยที่สุดเนี่ยครับหลังจากใช้ตัวนี้กับแบบเดิมเนี่ย ต้นทุนมันต่างกันไหมครับกว่าจะได้45 ตันนะ
ต่างกันอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ก็ยังไม่ครึ่งค่ะอาจารย์แต่ก็ลดลงอยู่
ลดลงสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ เกือบ30ค่ะอาจารย์เกือบ 30% ค่ะ
เกือบ 30% ทั้งหมดนี่นะครับ
ค่ะ
ทุกชั้นปีนี่นะฮะ
ค่ะ
30% ลดลงไป 30% ปีนี้เห็นว่ามีการใช้
ค่ะ
แต่การบำรุงตั้งแต่พฤษภาผ่านมาเนี่ย เห็นว่าใช้หญิงเกษตรด้วย
ค่ะหญิงเกษตรด้วยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
หญิงเกษตรนั่นเริ่มรู้จักโดยใครมาแนะนำครับ
ป้าพิตินันค่ะ
อ๋อ
เขาก็แนะนำว่ามันมีของเวิลด์แพลนท์มีปุ๋ยด้วยนะคะ
ครับ
ให้ใช้หญิงเกษตรด้วย
ค่ะ ลองใช้หญิงเกษตรดู
ใช้หญิงเกษตรดู
ค่ะ
ตอนนี้ในปีนี้เราก็เริ่มใช้หญิงเกษตรแล้ว
ค่ะ
ใช้ทุ
ทุกแปลงค่ะ
กแปลงเลยใช่ไหมครับ
ทุกแปลงค่ะ
ค่ะ
วิธีการใช้หญิงเกษตรเนี่ยเราใช้ต่อต้นเนี่ยอายุ2ปีเราใช้แตกต่างกับ5ปีหรือว่า8ปีหรือว่า4ปียังไงครับ
แตกต่างค่ะอาจารย์
แตกต่างค่ะ
อันนี้กิโลค่ะอาจารย์นี่ขนาดนี้
ไอ้ต้น4ปีนี่นะ
กิโลค่ะ
กิโลหนึ่ง
ค่ะ
แล้ว
แล้วอันนั้น8ปีน่ะ2ค่ะอาจารย์
2กิโล
ค่ะต่อต้นค่ะ
ต่อต้น ห่างกันกี่วันครับ
15
15วัน
ค่ะ15วันค่ะ
15วันลง2กิโล ลง2กิโลต้น8ปี
ค่ะ
4ปีนี่1กิโล
ค่ะ
และ2ปีล่ะครับ
2ปีก็ประมาณครึ่งหรือกิโลนี่บางต้นแต่ก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะอาจารย์
ประมาณครึ่งกิโลนะครับ
ค่ะเพราะว่ามันเขายัง2ปีอยู่
ทุเรียนเล็กก็มาอย่างนั้นทุเรียนอายุน้อยนะครับก็มาตามนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณกิโลนะครับกับ2กิโล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับเป็นหลักเห็นความแตกต่างเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ ในการใช้หญิงเกษตร
เปลี่ยนแปลง
ทางดินนะ
ค่ะเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะอาจารย์เพราะว่าต้นไหนที่เราสังเกตว่ามันจะเป็นเหลืองๆนะคะอาจารย์เราจะไปเพิ่มใส่นี่มันจะเขียวขึ้นมามันจะฟื้นเลยค่ะอาจารย์สังเกตดู
ก็ ไอ้ที่ใบเหลืองๆนี่นะฮะ
ค่ะที่ใบเหลืองเราจะให้ปุ๋ยเข้าไปเรามาสังเกตดูนี่มันจะเขียวไปหมดเลยตอนนี้
ก็หมายความว่าเราเห็นผลตรงนั้นเลยที่ใบ
ค่ะ
มันจะไปออกที่ใบเลย
ที่ใบค่ะเพราะว่าเราสังเกตไงว่ามันจะเป็นต้นโทรมต้นนี้น่ะ
ครับ
มันจะมาช้ากว่าเพื่อนไงทีนี้เราจะเน้นปุ๋ยลง
และทางเนื้อดินนี่แหละครับที่เราเห็นเนื้อดินเนี่ยสภาพของดินมันมีความเป็นยังไงบ้างไหมครับ
มันไม่แข็งกระด้างค่ะอาจารย์มันจะเป็นร่วนซุยแล้วก็มันจะมีไส้เดือนนะถ้าฝนตกแรงๆไส้เดือนขึ้นเต็มหมดเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
ตามโคนนะคะอาจารย์
เมื่อก่อนมีไหมครับ
มีอยู่แต่ไม่ค่อยเจอเพราะว่าเราแต่ก่อนนั้นเราก็ไม่ได้ใช้เคมีเท่าไหร่เนาะที่มาปลูกทุเรียนแต่พูดถึงว่าแต่ก่อนที่เรา
เมื่อก่อน
ทำพวกมันสำปะหลังพวกนี้ไม่เห็นนะพอเรามาใช้พวกนี้น่ะเราจะเห็นไส้เดือน
อ๋อนี่เมื่อก่อนเป็นไร่มันสำปะหลังมาก่อน
ปลูกมันสำปะหลังค่ะอาจารย์แต่ก่อนนี้ค่ะ
อ๋อครับก็อันนี้ก็ถือว่าใช้องค์ประกอบ3เกลอครบถ้วนเลย
ครบค่ะ
ส่วนนี้นะครับแล้วก็เนี่ยพอบำรุงมาจาก45 ตันนะครับปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกทั้งหมดเนี่ยอันนี้140ต้นเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้5ปี140ต้นไอ้8ปีนั่นน่ะ160ต้น นะครับ
เอา4ปี
แล้วก็4ปีที่กำลังจะให้ปีนี้
160
ทั้งหมดเนี่ยที่จะออกผลผลิตในปีนี้ที่คาดการไว้เนี่ย นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาอีก160ต้นเนี่ย เราคาดการไว้ไหมครับว่า เท่าไหร่
ประมาณ60ขึ้นค่ะอาจารย์60ตันขึ้น
60 ตันขึ้นนะ จาก 45 นะครับ
จะเอา60ขึ้น
จะ60 ขึ้น
น่าจะเนี่ย
น่าจะ
ถ้าอากาศเขาให้
ครับผม
<laughs> แต่ว่าเราใช้อันนี้ครบอยู่3เกินนี่แต่ว่าเราก็รอแต่อากาศให้
อากาศ
ค่ะอาจารย์
นั่นคือเป้าหมายของพี่หน่อยและน้องเกดนะครับที่สวนแห่งนี้ที่เนี่ยมีเคมีที่เกี่ยวกับการรักษา แมลงอะไรบ้างไหมครับ
คือยังไง
คือหมายความว่ามันมีโรคมีแมลงอะไรที่กวนใจไหมในปีที่ผ่านมาหลังจากใช้สามเกลอเนี่ย
มันก็จะมี <laughs> อยู่แต่มันก็ห่างค่ะอาจารย์มันจะมีแต่เพี้ยพวกไรก็มีบางช่วงที่ยางใบมันร่วงนะคะอาจารย์ต้นยาง
อ๋อต้นยางนะฮะ
ค่ะมันจะมีไรช่วงนั้นแต่ถ้ามาฉีดตัวนี้ไว้เรื่อยๆคือห่างเลย
ก็ที่เมื่อกี้บอกผมว่าก็มีส่วนผสมไปบ้าง
ค่ะก็คือผสม
เพราะว่ามันมาจากไอ้ส่วนข้างๆเนี่ย
ค่ะปลายางค่ะอาจารย์ค่ะ
ปะยาง ผมอยากให้พี่หน่อยได้บอกความมั่นใจเหล่านี้ครับกับพี่น้องการเกษตรที่เขากำลังลังเลลังใจอยู่ว่า จะเอายังไงดีนะ ค้นหาอยู่เรื่อยๆ พี่หน่อยบอกความมั่นใจนั้นอีกสักครั้งเถอะครับ
ค่ะ ก็คือให้ใช้เลยค่ะอย่าคิดหลายค่ะให้ใส่เลยฝ่าตัดสินใจบ่ต้องลองซื้อมาใส่เลย ถ้าบ่มาซื้ออยู่บ้านพี่กะสั่งเอาเลยค่ะ เอาค่ะอาจารย์
<laughs>
<laughs> ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยใส่เลย
เนี่ยครับคนอารมณ์ดีนะครับได้มาตั้ง3 ล้าน 4 ล้านนะครับอารมณ์ดีอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยปีต่อไปเนี่ยจะเป็นจะ10 ล้านละมั้งครับ65 ตัน
สาธุค่ะอาจารย์
ครับผมน้องเกดครับน้องเกดในฐานะที่จะชี้นำ คนรุ่นใหม่นักการเกษตรเยาวชนที่บางทีไม่รู้ว่าจะหันไปทำทิศทางใดพ่อแม่มีไร่สวนไร่มันอยู่แล้วจะปรับปรุงคุณภาพมันปรับปรุงคุณภาพสวนอย่างไรเนี่ยน้องเกดช่วยแนะนำเขาด้วยครับผม
ก็ถ้าเกิดว่า อยากมีเงินเก็บเร็วๆ อยากรู้จักทำนั่นทำนี่เป็นของตัวเองอะค่ะ
นี่
ใส่ใจแล้วก็หัน มาใช้คู่หูนี้นะคะ
ครับ
ไม่ต้องคิดยาก 3 ตัว3 เกิด
ไม่ต้องคิดยากค่ะ
ทั้งสามเกินเลย
ค่ะ
ไม่ต้องคิดล็อกแรกคือตัดสินใจเลย
เนี่ยผมรู้แล้วล่ะน้องเกดเนี่ยนะครับพูดไม่ค่อยคล่องเพราะคุณแม่พูดคล่องนั่นเอง
เหมือนพ่อเขา
เลยครับนี่ก็ถือว่าเห็นไหมครับว่าคำยืนยันเหล่านี้เป็นประโยชน์จริงๆผมสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกันนานเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากอยากให้เจรไนความมั่นใจเหล่านี้ไปสู่พี่น้องนักการเกษตรทั่วประเทศว่าการเกษตรไม่ยากอย่างที่ท่านคิดครับและมันง่ายเมื่อท่านเจอกับสามเกลอรับรองได้ว่าการเกษตรของท่านนั้นลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนนี่คืออยากจะขีดเส้นใต้และบอกพี่น้องทั่วประเทศครับ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยและน้องเกดเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องนักการเกษตรทั่วประเทศและวันนี้ครับ เราทั้ง3นะครับ จะขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับการติดตามผลการทำงานของสามเกลอในครั้งต่อไปวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้